ไอ้จุดที่เราสู้เนี่ยนะ มันไม่ใช่แค่ความเห็นแก่ตัวที่เรารักลูกหรอกทุกคนก็มีลูกทุกคนก็มีพ่อมีแม่ แต่ในจุดที่เราสู้เนี่ย เราอ่ะ ก็ได้รับโอกาสดีๆจากหลายคนถ้าเกิดสมมุติเราล้มละลายไปมันเหมือนคำพูดของพี่วิลลี่กับพี่หอยอ่ะ เราล้มละลายไปแล้วเจ้าหนี้อ่ะเขาก็ต้องมีภาระเหมือนกันผมสู้เพื่อลูกไหมไอ้ลูกอ่ะมันต้องสู้อยู่แล้วหาข้าวให้ลูกกินอ่ะมันคือเบสิคลี่ของมนุษยชาติแต่ มันมีปัจจัยมากกว่านั้นคือเจ้าหนี้ ถ้าเราล้มไป เราเลวเราชั่วเราโกง ไอ้400กว่าล้านเนี่ย ผมว่าโรงงานก็ต้องหาอีก10ปีนะกว่าจะ มาชดเชยสิ่งที่เราสร้างภาระให้เขาอะเพราะฉะนั้นถ้าถามผมว่าสู้เพื่อลูกไหม เป็นส่วนหนึ่งแต่เนี่ยผมว่าเจ้าหนี้นี่คือ คนที่ยังให้โอกาสเราไอ้เรื่องเป็นหนี้เป็นนะไอ้เรื่องทำผิดผิดนะไอ้เรื่องแบบบริหารธุรกิจไม่ดีผิดพลาดผิดนะ แต่ วันนี้ ผมได้รับพลังบางอย่างว่า ถ้าเราทำดีมาจริงๆอ่ะวันหนึ่งอ่ะมันจะตอบแทนเรา ในหลายๆเรื่องผมผ่านจุดที่ ครึ่งคนครึ่งผีไปแล้วคือเหมือน ตายก็ได้ไม่ตายก็ได้มาแล้วอ่ะ ผมดีใจนะที่ยังมีลมหายใจแล้วก็ได้อ่านคอมเมนต์กำลังใจ ผมไม่อยากแบบ ไปได้ยินข้อมูลนี้ผ่านควันธูปอ่ะหรือผ่านพวงหรีด คืออย่างน้อยวันนี้ผมไม่เสียชาติเกิดแล้วแล้วแม่งเป็นบทพิสูจน์ว่า ขอให้ พวกเราอ่ะยืนหยัดในความบริสุทธิ์ใจถ้าเราใช้ชีวิตด้วยการโกหกอ่ะเราต้องจำว่าเราโกหกอะไร แล้วเราก็ต้องเหนื่อยแต่โชคดีที่ผม20ปีอ่ะเป็นเชนธนาอย่างเงี้ย อาจจะพูดเยอะหน่อยแต่ทุกอย่างแม่งสบายใจ ตายไปก็ไม่ห่วงพูดแบบกระแดะเลยนะสมมุติไม่อยากย้อนเวลา มันอาจจะเป็นบทเรียนที่มีค่าที่สุดในชีวิตเชนธนาก็ได้แล้ววันหนึ่งนะถ้าผมฟื้นนะ ผมจะช่วยสังคมสุดชีวิตเลยอ่ะเพราะว่าสังคมก็ให้ผมเยอะมากจริงๆแล้วมันให้ด้วยแบบ ให้โดยไม่มีอะไรตอบแทนอ่ะเพราะไม่มีให้จริงๆตอนนี้ผมว่ายุคนี้เราต้องมีภูมิต้านทานให้ดี แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองแต่อย่าเชื่ออะไรผิดๆนะไม่ใช่แท้แท้อันนั้นก็ไม่เอาคือ เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ อะไรโกหก ไปสารภาพให้หมด อะไรทำผิดไปขอโทษให้หมดถ้าคุณท้อ ผมท้อเป็นเพื่อน เหนื่อยผมเหนื่อยเป็นเพื่อนนะมีหนี้เนี่ยผมอายุ37มีหนี้800กว่าล้านเอาหนี้มากองไว้ที่ผมก็ได้กองอีกสักล้าน2ล้านก็ได้เดี๋ยวผมใช้ให้คือ มันต้องมีวิธีการมันต้องมีวิธีการแต่สำคัญว่า มันก็มีอีกมุมหนึ่งว่ากูสร้างหนี้มายังไงได้ต้อง800กว่าล้านวะมันต้องภูมิใจนะแสดงว่าเป็นคนเครดิตดี ก็ใช้กันให้หมดไป ใครเหนื่อยผมท้อเป็นเพื่อนผมเหนื่อยเป็นเพื่อนไม่ต้องห่วง เราจะเหนื่อยไปด้วยกัน
<chuckles>